นิทรรศการความรักของลูกสาว โดยอาจารย์ลูกปลิว จันทร์พุดซา สร้างสรรค์ขึ้นจากแรงบันดาลใจของความรักสองแง่มุม ประการแรก คือ ความรักที่จำพรากจากลาโดยไม่คาดฝัน ภายหลังจากความผูกพันอันยาวนานเกือบ 20 ปี และประการที่สองคือ สายใยแห่งความรักอันอบอุ่นจากแม่ ซึ่งเป็นเสมือนสองมือที่โอบประคอง ปลอบประโลม ยึดเหนี่ยวจิตใจให้แกร่งกล้า เข้มแข็ง และเพิ่มพูนพลังแห่งการสร้างสรรค์ให้กับลูกสาวของแม่เสมอ ผลงานประติมากรรมไฟเบอร์กลาส ความรัก 1 และความรัก 2 หยิบยกเอารูปหัวใจมาแทนค่าความรักระหว่างหญิงชายที่มีเงื่อนไขแห่งเพศเป็นข้อจำกัดในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งครรภ์ซึ่งเป็นบทบาทจำเพาะเจาะจงในเพศหญิง หรือกระทั่งความรู้สึกรักใคร่ซึ่งสามารถเลือนลางจางหายไปได้อย่างรวดเร็ว ราวกับสายรุ้งที่ปรากฏขึ้นเพียงชั่วครู่ยาม ผลงานสแตนเลสและไฟเบอร์กลาสแหวนหมั้น 1 และแหวนหมั้น 2 ใช้แหวนเงินและแหวนทองที่มีหัวแหวนเป็นกระดูกเชิงกรานในฐานะของสัญลักษณ์ของการครอบครองและพันธนาการ ผลงานชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว เป็นกระดูกเชิงกรานคล้องด้วยมาลัยมงคล หากแต่พวงดอกไม้บนมาลัยกลับกลายเป็นตุ๊กตาของเล่นของสะสม สื่อแสดงความรู้สึกกระทบกระแทกแดกดันการแต่งงาน ในแง่มุมของคนสองคนที่จริงจังหรือลวงเล่นได้อย่างเจ็บแสบ ผลงานรอรัก เป็นกระดูกเชิงกรานผสมผสานกับแผงผมยาวสีขาวซึ่งงอกเงยจากบริเวณกระดูกหัวหน่าว เส้นขนสีขาวทอดยาวราวกับการรอคอยอันเนิ่นนานชั่วกัปชั่วกัลป์จนสีขนหงอกโพลน ผลงานแรกรัก เป็นผลงานอีกหนึ่งชิ้นที่มีความโดดเด่นมากในนิทรรศการ เมื่อศิลปินใช้เส้นขนของตนเองมาเป็นวัสดุในการสร้างพุ่มขนรูปหัวใจสีชมพูช็อกกิ้งพิงค์บ่งบอกนัยยะของการประชดแรงขับดันทางเพศซึ่งแฝงไว้ในความรักได้อย่างเจ็บปวด ผลงานของลูกปลิวในนิทรรศการครั้งนี้ แม้ว่าจะมีมุมมองในเชิงตั้งคำถามต่อความรัก หากแต่ด้วยสัญชาตญาณของความเป็นศิลปิน ผลงานทุกชิ้นของเธอจึงยังคงไว้ซึ่งความงามในมวลปริมาตรของงานประติมากรรม ไม่ว่าจะเป็นผลงานดอกรัก ซึ่งเป็นรูปทรงของกระดูกเชิงกราน3ชิ้น เกี่ยวร้อยรัดรวมกันไว้ หรือผลงานเริ่มจากเรา ซึ่งเป็นประติมากรรมรูปสุนัขสีชมพูเกาะเกี่ยวกันเป็นตาข่ายและลุกลามแผ่ขยายออกไป ความงามจากรูปทรงของประติมากรรมแต่ละชิ้น หลอมรวมกันในทิศทางที่ศิลปินกำหนด และเกิดกลายเป็นความงดงามอันแฝงซ่อนไว้ด้วยความหมายอันเฉียบคม ความรักของลูกสาว บอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งอิงอาศัยอยู่ในความรักของแม่ แม้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงจากปัจจัยใด ๆ ที่เข้ามากระทบ หากแต่ความรักในลักษณะการที่ไม่มีวันผิดแผกไปจากเดิมก็คือ ความรักจากบุพการีที่ยังคงรักและห่วงใยบุตรธิดาของตนเองเสมอ ขณะเดียวกัน ผลงานแต่ละชิ้นก็ได้แสดงให้เห็นถึงการตื่นรู้ต่อบทบาทของความรัก และแสดงให้เห็นก้าวย่างในเส้นทางใหม่ที่ศิลปินกำลังแสวงหา เพื่อให้หลุดพ้นไปจากห้วงยามเดิมๆ การเดินทางด้วยไวยากรณ์ของการเป็นศิลปินยังคงดำเนินต่อเนื่องไปในมิติของการคิด ใคร่ครวญ คัดรูปทรง ประสานสร้างวัสดุ และหลอมรวมกันจนกลายเป็นผลงานแสดงเดี่ยวอีกหนึ่งนิทรรศการที่น่าค้นหาและน่าติดตามสำหรับผู้ชมงาน นิทรรศการความรักของลูกสาว จัดแสดงณ ARDEL Third Place Gallery สุขุมวิท 55 ทองหล่อซอย 10 ระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคม ถึง 22 สิงหาคม 2563 ค่ะ